เอาวางข้างล่างก่อน
โอเค ร้อย
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
สวัสดีครับ ผมนายวณิช แพงเนตร อายุ 41 ปี ราษฎรบ้านท่าลาด ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม อาชีพเลี้ยงปลาในกระชังแม่น้ำโขงครับ
ครับ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ เลี้ยงปลานิลในกระชังในแม่น้ำโขง
ปลาขายไม่ค่อยได้ครับ
ครับปลาขายไม่ค่อยได้
ปลาขายไม่ค่อยได้แล้วก็
แล้วก็
น้ำแดงฝนตกน้ำฝนใหม่
น้ำฝนใหม่
น้ำแดงทำให้ปลาตาย
ครับทำให้ปลาตายเยอะนะครับ แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้ที่กรมทหารพรานที่ 21 เรามาช่วยซื้อปลาในครั้งนี้
รู้สึกขอบคุณมากครับ ขอบคุณทหารพรานที่21ที่มาช่วยซื้อปลา แล้วก็ อยากให้มาช่วยกันเยอะๆครับ
ครับ ที่รับเงิน ได้ปะ
เอาตอน